สพฐ.พัฒนาผู้บริหารเขตพื้นที่ยุคใหม่ OBEC ONE TEAM เน้นย้ำ สพฐ.องค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุข สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดอบรมเชิงปฏิบัติการตามโครงการพัฒนาผู้บริหารการศึกษาสพฐ. OBEC ONE TEAM ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ระหว่างวันที่ 22-31 มกราคม 2567 ณ โรงแรมอิงธารรีสอร์ทจังหวัดนครนายกโดยว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมบรรยายพิเศษหัวข้อการบริหารสพฐ.ยุคใหม่นโยบายและจุดเน้นสพฐ.องค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุขดร.เกศทิพย์สุภาวานิชรองเลขาธิการกพฐ.บรรยายพิเศษหัวข้อการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ Active Learning และการพัฒนาการอ่านตามแนวทางการประเมินพิซซ่าและดร.พัฒนะพัฒนาทวีดลรองเลขาธิการกพฐ.เป็นประธานในพิธีเปิดเมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาโดยมีผู้เข้ารับการพัฒนาประกอบด้วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 140 คนและรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 247 คนรวมทั้งสิ้น 387 คนว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดากล่าวว่าตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นอย่างมากผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาถือเป็นกลไกขับเคลื่อนหลักของภาคการศึกษาที่จะต้องร่วมกันสร้างทัศนคติและการทำงานรูปแบบใหม่และปรับมุมมองในการทำงานให้ทันสมัยเพื่อก้าวไปสู่แนวทางการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมทั้งนี้ได้เน้นย้ำถึงนโยบายและจุดเน้นสพฐ.ประจำปี 2567 และ 2568 ที่ต้องนำไปขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติจริงใน 10 ข้อได้แก่ การปลูกฝังความรักในสถาบันและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย การปรับกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย การส่งเสริมการอ่านเพื่อวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น การส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา การเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา และการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งเป็นภารกิจหลักที่สพฐ.ให้ความสำคัญ โดยการขับเคลื่อนจะสัมฤทธิ์ผลได้นั้น ต้องอาศัยความตั้งใจจริงของผู้บริหารเขตพื้นที่ ในการประสานความร่วมมือกับทุกฝ่าย เพื่อให้ขับเคลื่อนดำเนินการไปในทิศทางเดียวกัน จนประสบความสำเร็จในที่สุด ทั้งนี้เลขาธิการกพฐ.
ได้กล่าวอีกด้วยว่า ขอให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ทุกคนที่เข้ารับการพัฒนาในครั้งนี้ พัฒนาตนเองมีอุดมการณ์วิสัยทัศน์บุคลิกภาพ และความเป็นผู้นำสำหรับตำแหน่งผู้บริหารการศึกษา เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารสูงสุด อันจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในทุกมิติ เพื่อให้องค์กรของเราเป็นสพฐ.องค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุขโดยแท้จริง